สวัสดีครับ ก็
ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
<coughs> เดี๋ยวนี้
เค ที ดีครับ รับงานคุณกรณิกายี่ห้าแล้วครับ
ก็ การแสดงธรรมของ เอ่อ ของแต่ละท่านนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ เท่าที่ดูในคลิป เท่าที่เด้งมาแล้วก็เข้าไปฟังนะครับ ก็จะ อันนี้ผมเอ่อ นึกถึงพระพุทธเจ้านะครับ พระพุทธเจ้าเท่าที่ดูใน ในในใน YouTube เนาะท่านก็จะ นั่งแล้วก็ตั้งใจสอนใช่ไหมครับ ตั้งใจสอนทุกคนทุกชนชั้น นะครับ แต่ว่า ไอ้ท่านั่งของ คนสอนธรรมเดี๋ยวนี้นะครับ แปลกๆนะครับ จะเขาจะไม่เคารพธรรมพระพุทธเจ้าหรือว่า เขาจะลืมยังไงก็ไม่รู้นะครับ บางทีมีนั่งสเปะสปะครับบางทีนอนนะครับตีลังกาสอน เหมือนไม่ให้เกียรติพระพุทธเจ้านะครับ บางทีก็กิน กินไปสอนไปอย่างเงี้ยมัน หรือว่าเขาลืมว่าพระพุทธเจ้า เป็นเจ้าของศาสนาพุทธ เป็นศาสดาใช่ไหมก็น่าจะให้เกียรติพระพุทธเจ้าหน่อยเนาะ อันนี้คิดจะทำอะไรก็ทำเหมือนเหมือนผีบ้าเลย การแต่งตัวก็เหมือนกันนะครับ บางทีก็ หนักสุดก็เกือบจะไม่ใส่อะไรนะครับ แต่ก็ คิดว่าตัวเองเป็นอริยะอริยะ เพราะว่าจะเป็นอริบ้านะมากกว่านะครับ เห็นไหมพระพุทธองค์ก็ใส่ จีวรนะครับ สุภาพเรียบร้อยนะครับ แล้วก็พระองค์ก็เพียงแต่ ไปขอทานนะครับ อาหารมื้อนึงนะครับ เดี๋ยวนี้คนสอนธรรมะนะครับ ที่ สแกนหน้ายืนยันตัวตนว่าเป็นอริยะอริยะนี่ก็ เงินล้วนๆนะครับ ข้าวเครื่องไม่เอาละเอาแต่เงิน เงินเงินเงิน เงินเท่านั้นที่อริยะต้องการ <laughs> สมัยนี้ อืม แล้วก็ อืม ก็เข้าใจนะครับ ทุกวันนี้มัน เอ่อ แข่งกัน แข่งกัน เอ่อ แข่งกันจำ แข่งกันจำ แล้วก็แข่งกันทำคอนเทนต์นะครับ ว่า เออ มีคน บรรลุธรรมนะ ออกมาพูดทำคลิป บรรลุอะไร มันจะไปบรรลุบรรลุอะไรนะ แต่ละคนก็ดูการแต่งตัวการ ท่านั่งสอนใช่ไหม คำพูดคำจา เออ ไปคิดเงินอย่างเงี้ยมัน มันจะไปเป็นเหมือนพระพุทธเจ้าได้ยังไงมันก็เหมือนกับบริษัทนี่แหละ บริษัทรับจ้าง บริษัทรับจ้างโม้ให้คนอื่นฟังนะ พระพุทธเจ้าท่านก็ฝากอรหันต์นะครับให้ ช่วยโปรดสัตว์นะแต่เดี๋ยวนี้เอาสิ ใคร ใครไม่มีเงินเนี่ยเอา จะไปบวชได้ไหม จะไปฟังเข้าคอร์สกับเขาได้ไหม แต่มีอยู่บางที่ก็ บวชฟรีอยู่ฟรีกินฟรีนั่นแหละ ก็น่าสงสารเจ้าสำนักท่านอยู่เหมือนกัน หาเงินเดือนละ สิบยี่สิบล้านเพื่อที่จะให้คนบรรลุธรรมนะครับ ก็อนุโมทนาสาธุกับท่านด้วยนะครับ แต่นี้เขาลืมตัวพวกอริยะ อริยะยุค สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย ลืมว่าพระพุทธเจ้าท่าน สอนคนสอนยังไง นะครับนั่งท่าไหนนะครับแต่งตัวยังไง ท่านไปขอทานนะครับอาหารมื้อเดียวเดี๋ยวนี้นี่โอ้ย ยิ่งกว่าขายไอ้ ปลาส้ม ปลา อะไรก็ไม่รู้เก็บเงินเก็บทองเขาไปทั่ว ถ้าพูดอย่างนี้ก็อีกแหละ ก็มันต้องใช้มันต้องใช้อยู่มันใช้มันอะไร ก็ทำไปเถอะ บอกไปก็เท่านั้นแหละ มันความโลภมันครอบงำแล้วนี่ ตามสบาย อย่างน้อยๆอะถ้าจะเอาเงินก็เอาแต่ว่า ถ้านั่งนะครับ คำพูดคำจาก็เห็นแก่ ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองหน่อยเห็นแก่เด็กหน่อย ไม่ใช่ว่าเอาแต่กลุ่มตัวเอง เออ ฉันจะแสดง หยาบคายยังไงมันก็เป็นเรื่องของฉัน ของกูอย่างเงี้ยมันไม่ใช่
พนักงานห้องเรนเดอร์
คุณก็
หน้าป้อมหน้ารอสักครู่
บอกไปแล้ว ไอ้ญาณทัศนะ พูดว่าตัวเองเก่งกาจสามารถ แค่นี้ก็ไม่คิด คิดเอาแต่ประโยชน์จะเอาแต่เงินสร้างกระแสสร้าง ไวรัลอะไรให้มันคนเข้าไปเสียเงินเสียค่าคอร์ส เช็คดูหน่อยว่าตัวเองกับพระพุทธเจ้าน่ะ จุดประสงค์ท่านน่ะมัน ใกล้เคียงกันไหม เออไม่ใช่ว่าตื่นเช้ามาเนี่ยจะทำยังไงดีวะ อันนี้ได้แล้ว วันนี้ได้แล้วห้าสิบหัว เออเดือนหน้าได้แล้วร้อยห้าสิบหัว เอาเครื่องคิดเลขมากดเป็นเงิน โอ้ยได้แล้วเดี๋ยวถมที่หน่อย สร้างห้องน้ำสร้างพญานาคหน่อยเออสร้างโน้นสร้างนี้เพื่อที่จะ ไอเปิดบริจาคไง ก็ไปทำจริงอยู่บริจาคได้ ห้าพันอย่างเงี้ยสร้าง สองร้อยห้าสิบที่เหลือ ก็ไปแบ่งกันซื้อ อะไรมากินกัน เกินเกินมื้อนึงอ่ะ ไม่เหมือนพระพุทธเจ้าแล้วไง เออ ลืมพระองค์แล้วไง เอาคำสอนพระองค์มาทำเละตุ้มเปเนี่ย พอคนมาบอกอย่างนี้เอาอีกแล้ว ขึ้น จะฟ้องจะแฟ้งอะไร ฟ้องไปเลย ไหนๆก็ใกล้จะตายแล้ว ฟ้อง จะมาฟ้องก็มาฟ้องเลย โธ่ สอนก็เห็นแก่ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้าน เออ พระที่ท่านปฏิบัติดีอยู่ในป่าน่ะ ก็มีอยู่ นี่แหละที่ท่านไม่ออกมาสักทีอะ ละอาย ท่านก็คงจะละอายใจเนี่ย รองเท้าก็ไม่ใส่พระพุทธเจ้า เดี๋ยวนี้เนี่ย โอ้โห แต่ละสำนัก ไม่มีแต่จะ ไม่มีแต่คอปเตอร์เนี่ย นอกนั้นมีทุกยี่ห้อ รถ จะไปบอกว่าคุณไม่โลภมันไม่ใช่ ไม่โลภจริง ก็จะไปเอาสิเงิน สอนเขาเฉยๆ จะได้บรรลุทั้งประเทศ ไม่ใช่บรรลุเฉพาะกลุ่มของพวกคุณ อืม ร้อยสองร้อย อะไรอย่างเงี้ย ทำแบบอาจารย์เบียร์ดิ คนติดตามสี่ล้านห้าล้านคนแล้ว อาจารย์เบียร์ก็ไม่ธรรมดานะ น่าจะระดับ ระดับสูงแล้ว อาจารย์เบียร์อย่าประมาทนะ นอนพักมั่ง มีดาวรุ่งกำลังจะไปแซงอาจารย์เบียร์แล้วตอนเนี้ย ไม่ใช่ผมนะ <laughs> ผมดาวร่วง อีกสักหน่อยก็จะคุยกับรากมะนาวแล้ว เออ คนเก่งๆก็ อย่าหวังแต่เงิน ลิ้นเนี่ย แลบออกมาเลยเป็นแบงค์พันแล้ว ดูหน่อยพระพุทธเจ้าสอนยังไง ไม่ใช่ว่านอนไขว่ห้างสอนคนมันให้มันเคารพพระพุทธเจ้าหน่อยสิ เออ ทำเป็นกะโหลกกะลาเป็นบ้าเป็นบอไปได้ เออ เขียนดีๆ เมจิกได้เงินเยอะก็ซื้อหน่อย เออ กระดานเบอเริ่มน่ะเขียนตัวเท่ามดนี่ใครจะไปมองเห็น จะเอากี่ล้านนะเงินน่ะ สอนดีๆสิ อาจารย์เบียร์สอนแป๊บเดียวได้ สี่ห้าล้านแล้ว สองเดือนเองนะ แม่ของแท้ของแท้ เนี่ย คุณสอนดีๆ เดี๋ยวได้ไปออกโหนกระแสรอบเดียวนะ โถ ดีไม่ดีได้คอปเตอร์ เก่งแล้วก็ทำดีๆ ท่านั่งการแต่งตัวน่ะ เงินจะเอาไปเท่าไหร่ก็เอาไปเถอะ เหลือๆก็ทำหล่นๆมั่งให้ ขอทานอะไรเขาได้เก็บไปใช้มั่ง อ่า สี่สห้าพัน หวานๆทำเป็นหล่นรถอะไรอย่างเงี้ย พวกที่เขาเก็บเศษเหล็กอะไรขายนะเขาจะได้มีเงินไปซื้อข้าวกิน ห่วงเหลือเกิน เออ ธรรมะที่สอนคนบรรลุธรรมได้เป็นจบจิตได้เนี่ย โอ้โห สอนนี่ขนาดว่ามันประเสริฐที่สุดใช่ไหม แต่เงินน่ะ หวง ไหนบอกว่าเงินมันโลภไง สอนก็ตรงข้ามกัน สอนให้เขาบรรลุ สอนให้เขาละโลภโกรธหลง แต่อาจารย์ผู้สอนแต่ละคนเนี่ย เอาที่ ตอนนี้ แม่ชีก็กราบพระก็กราบแล้วเนี่ย แทนที่จะห้ามเขา กลับไปถ่ายคลิปมาลงว่าเออแม่ชีกราบฆราวาส พระกราบฆราวาส ไม่เกรงใจพระพุทธเจ้าเลย ลองมาคิดดูดีๆช็อตเนี่ยมันไม่ใช่ ต้องปรับปรุงพวกที่เป็น อรหันต์อรหันต์เนี่ย คิดว่าตัวเอง ไอ้เก่งกว่าใครในจักรวาลน่ะ ไปดูดิ เอาศีลห้าให้รอดก่อน อืม ผมก็ สามคลิปมาในไม่ได้สร้างสรรค์อะไรเลย <laughs> บ่นล้วนๆนะครับ ก็ คลิปนี้จะตั้งชื่อว่านะครับ เวทนา เวทนาของผู้ที่ยืนยันตัวตน ว่าเป็น อริยะ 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 เอาเงินเยอะๆ สวัสดีครับ